กล้องนี้กล้องนี้กล้องใหญ่หนึ่ง กล้องใหญ่กล้องใหญ่พี่ปุ๊กหนึ่งสองสามนิ่งค่ะนิ่งค่ะนิ่งค่ะ โอเคค่ะ
เอาผู้หญิงเข้าทีนี้
ไปผู้หญิงได้ละ
เสร็จแล้วครับน้องผู้ชายออกมาเลย
เชิญชุดต่อไปครับ
แม่อำนาจไม่ได้เงินเสียสละให้อำนาจหน่อยดิแม่เอาคืน
เมื่อกี้หายไปไหนมา
อะไรทำไมแกล้งแต่เราเนี่ย
วนหลายรอบแล้วนะ
แม่คืนแต่ผมอยากให้แบงค์500น้อง อย่าบอกน้องไปใช้ซื้อของแล้ว
ไปครับเดี๋ยวถ่ายด้วย
ไม่ได้ มาให้หมดเลยจ้ามาให้หมดเลย
พี่ปุ๊กพี่ปุ๊กเข้าไปนี่ขอเลื่อนเลื่อนเลื่อนอีกนิดนึงได้ไหมคะ
เดี๋ยวก็เอามือถือก่อนนะครับ หนึ่งสองสาม ขออีกรูปครับ หนึ่งสองสาม
พี่ปิ๊บมาแล้ว
เดี๋ยวขอกล้องนี้กล้องนี้โอเคนะโอเคนะหนึ่งสองสาม นิ่งไว้ค่ะนิ่งไว้ค่ะ โอเคค่ะ
เอานะครับ หนึ่งสอง
แป๊บนึง
มีไปเร็ว
แม่มันเคยตื้นตรงนี้ ไม่เคยบอกนอน
หนึ่งเอาครับหนึ่งสองสามพี่ซีมองกล้อง หนึ่งสอง โอเคครับ
เชิญนะครับท่านที่อยากร่วมทำบุญกับหลวงพ่อนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็เชิญเลยนะครับชุดถ่ายรูปนะครับ
เฮ้ยพี่เป้ไปไหนวะ เฮ้ยพี่เป้
เชิญนะครับหลวงพ่อจะได้พักผ่อนนะครับ
เอามาทำคอนเทนต์ไป
เอาเนี่ย พวกเรา ที่มากันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นหมู่เป็นคณะ เราทำงานในสถานที่เดียวกัน
ไปเลยครับ
ทำงานในบริษัทเดียวกัน เราไม่ได้ทำคนเดียว เราทำกันเป็นหมู่เป็นคณะ การทำงานเป็นหมู่เป็นคณะ เราก็ต้องการให้งานของเรามีความสำเร็จ มีความมั่นคงและมีความเจริญ เพราะไอ้ความเจริญหรือความสำเร็จแห่งหน้าที่การงานนั่นแหละ มันก็นำมาสู่ความเจริญในชีวิตของพวกเราเอง เมื่อชีวิตในตัวของเราเองมีความสุขมีความเจริญ มันก็เผื่อแผ่ไปถึงครอบครัวของเราเอง มันก็มีอาจจะก็ในครอบครัวของเราจะมีพ่อแม่มีลูกมีหลาน มีภรรยาสามี มันก็กระจายไปอีกเยอะแยะ แต่ตอนนี้ในวงการทำงานเนี่ยที่อยู่ร่วมกันเนี่ย จะอยู่ร่วมกันมากขนาดไหนก็ตาม มันมีคนทำงานอยู่4ประเภท ที่พระพุทธเจ้าท่านแยกแยะไว้ ในหมู่คณะทำงานรวมกันน่ะ มันแยกกันได้4ประเภท แล้วเราลองแยก จะแยกแยะให้ฟัง ว่าพระพุทธเจ้าท่านแยกแยะไว้อย่างไร แล้วเราดู4ประเภทเนี่ย เราอยู่ในคนประเภทไหน แล้วเรา ปรารถนาประเภทไหน แล้วประเภทไหนที่จะทำหน้าที่การงานให้เจริญ ประเภทไหนที่จะทำงานให้ทำงานให้งานการของเราเสียหายล้มเหลวไป เราก็ลองแยกแยะพิจารณาดูนะ พระพุทธเจ้าแยกแยะคนทำงานไว้4ประเภท ประเภทที่1ทำงานอย่างทาส นะจำไว้เลยนะ ประเภทที่1ทำงานอย่างทาส ประเภทที่2ทำงานอย่างขโมย ประเภทที่3ทำงานอย่างทายาท ประเภทที่4ทำงานอย่างเจ้าของ จำเลยไปแปะติดข้างฝาเลย บุคคลที่ทำงานมีอยู่4ประเภท ประเภทที่1ทำงานอย่างทาส ประเภทที่2ทำงานอย่างขโมย ประเภทที่3ทำงานอย่างทายาท ประเภทที่4ทำงานอย่างเจ้าของ แล้ว4ประเภทเนี้ยเราเป็นคนประเภทไหน แล้วเราชอบประเภทไหน ประเภทที่1ทำงานอย่างทาสทำงานอย่างไร ไอ้ทาสมันต้องจี้ซะก่อนต้องจี้หัวจิกหัวมันซะก่อน เฮ้ยมึงไปทำไอ้นั่น เฮ้ยมึงหยิบไอ้นั่น เฮ้ยมึงไปกวาดไอ้นั่น เฮ้ยมึงทำไอ้นั่นเนี่ย มันจะไปทำเป็น ถ้าว่างัวควายเขาว่าต้องตีซะก่อนมันจึงเดินเป็น ใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่มีใครใช้ไม่มีใครจี้ มันก็นั่งเป็นหัวหลักหัวตอมันไม่รู้จักทำอะไรหรอก ใช่ไหม อันนี้ก็พอได้งานมาแต่ผู้เป็นหัวหน้าเนี่ยเหนื่อยหน่อย เพราะต้องคอยจ้ำจี้จ้ำไชคอยชี้คอยคุม ทิ้งไม่ได้เพราะทิ้งออกไปห่างก็นั่งเป็นหัวหลักหัวตอไม่รู้จักทำอะไร ต้องคอยจี้ คอยใช้ คอยจิก เนี่ยทำงานอย่างทาส เราก็พิจารณาดูว่าเรามีส่วนอันนี้ไหม เนี่ยทำงานอย่างเจ้าของรู้จักวางแผนรู้จักพัฒนารู้จักเพิ่มเติมรู้จักต่อเติมรู้จักแก้ไข เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าวงงานไหนถ้ามีคนทำงานอย่างเจ้าของเยอะ วงงานนั้นเจริญ มั่นคงอย่างแน่นอน วงงานไหนมีคนทำงานอย่างขโมยเยอะ วงงานนั้นพังแน่นอนเลยใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็พิจารณาดูเราชอบแบบไหน เราชอบแบบคนทำงานอย่างเจ้าของเราก็พยายามพัฒนาตัวเราเองให้เป็นแบบเจ้าของ เพราะนำมาซึ่งความเจริญในวงงานก็เจริญมาถึงตัวเรา เราไม่ชอบ ทำงานอย่างขโมย เราก็ต้องปัดกวาดอย่าให้ตัวเราเองเป็นขโมย เข้าใจไหมล่ะ สี่ประเภทจำไว้เลยนะ นี่แหละคนทำงาน ถ้ารู้จักแยกแยะแล้วเราจะได้คนทำงานที่ดีและก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานต่อไปเอาเท่านั้นแหละ อ้าวอยู่ดีมีสุขกันเด้อเดินทางก็ปลอดภัยกันนะ โชคดีโชคดี